สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หยุดไม่อยู่แล้วนะครับหงแดงเปิดตัวเคอร์เกตแข้งรายใหม่รายที่3นะครับ หงแดงทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ประกาศยืนยันการเซ็นสัญญากับมิลอสเคอร์เกตเบกซ้ายจอมฟิตจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งทำให้แข้งป้ายแดงรายนี้กลายเป็นฟูลแบ็กที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังจากที่เข้ารับการตรวจร่างกายที่ศูนย์ฝึกแอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ในวันจันทร์และต่อเนื่องถึงวันอังคารการเซ็นสัญญาของเกเกตได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ โดยกองหลังดีกรีทีมชาติฮังการีได้จรดประกาศเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลา 5 ปี เกเกตนับเป็นนักเตะรายที่ 4 นะฮะที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงสมัยนี้ต่อจากฟลอเรนเวียตเจมี่ฟิมปงและผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างฮามินเปซี่ซึ่งการย้ายทีมของดาวเตะในวัย 21 ปี ทำให้อนาคตของแบ็กซ้ายอีก 2 รายอย่างแอนดี้โรเบอร์สันและคอตตันสมิกัสก็ตกอยู่ในความไม่แน่นอนเช่นกันนะครับ การย้ายทีมของเกเกตกินเวลายาวนานหลายสัปดาห์นะฮะหลังจากได้มีการเจรจาระหว่างริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของลิเวอร์พูลและไซมอนฟรานซิสผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของบอร์นมัธโดยทั้งสองสโมสรต่อรองจากค่าตัว 45 ล้านปอนด์ลงมาเหลือ 40 ล้านปอนด์ในท้ายที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับการเซ็นสัญญากับฟิมปงมาจากเบเลกูเซนด้วยค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์ได้ทำลายสถิติค่าตัวแบ็กที่แพงที่สุดของเกรนจอห์นสันที่ 17.5 ล้านปอนด์รวมถึงนาธาเนียลคลาย 12.5 ล้านปอนด์และอัลเบโตโมเรโน 12 ล้านปอนด์ก่อนที่เคอร์เกตจะเข้ามาสร้างสถิติใหม่หลังจากได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเคอร์เกตก็ได้เผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นสิทธิพิเศษที่ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษผมมีความสุขและตื่นเต้นมากๆจริงๆ ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างและทุกอย่างจริงๆเพื่อคว้าถ้วยรางวัลกับสโมสรและหวังว่าจะยิงประตูที่แอนฟิลด์ได้บ้างผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนบอลและพบกันเร็วๆนี้ ในซีซั่นที่ผ่านมานะครับเกอร์เกตลงเล่นทุกเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับบอร์นมัธและลงสนามไปถึง 41 นัดในทุกรายการซัดไป 2 ประตูและทำอีก 6 แอสซิสต์ซึ่งการย้ายมายังลิเวอร์พูลนับเป็นสโมสรที่ 8 ในอาชีพการค้าแข่งของเจ้าตัวนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลการคว้าตัวเคอร์เกตฟิมปงเวียสและเปซี่ทำให้ค่าใช้จ่ายรวมในช่วงซัมเมอร์นี้ของพวกเขาสูงถึง 187 ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังมีแนวโน้มว่าหงแดงจะมีการสัญญากับผู้เล่นรายอื่นๆเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะฮะสุดยอดจริงๆ ด่วนข่าวช็อกแอนฟิลด์โกนาเต้ตัดสินใจแล้วต้องการย้ายฟรีซัมเมอร์หน้าราชันจ้องฉกหงล็อกเป้ามาร์เกฮีเสียบแทน โกนาเต้เลือกแล้วตัดสินใจแน่วแน่ ต้องการย้ายทีมหลังหมดสัญญาในฤดูกาลหน้าซัมเมอร์ปี 2026 นะครับ สถานการณ์แนวรับของลิเวอร์พูลสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เลยนะฮะเมื่อล่าสุดฟุตแมกกาโตสื่อชื่อดังรายงานข่าวสุดช็อกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังคนสกันได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองแล้วโดยแจ้งความประสงค์ชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและพร้อมที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปแบบไม่มีค่าตัวเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในซัมเมอร์หน้า การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้การเจรจาสัญญาใหม่ที่คาราคาซังมานานได้บทสรุปที่ชัดเจนหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องของโครงสร้างค่าเหนื่อยโดยโกนาเต้ต้องการเงินเดือนพื้นฐานที่สูงขึ้นแต่สโมสรต้องการจ่ายในรูปแบบโบนัสตามผลงานมากกว่า สถานการณ์นี้ทำให้หงแดงตกอยู่ในภาวะบีบคั้นอย่างหนักและต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะยอมขายโกนาเต้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อแลกกับค่าตัวที่แม้จะเป็นจำนวนที่ไม่สูงนักหรือจะเสี่ยงใช้งานเขาต่อไปในฤดูกาลสุดท้ายและเสียไปแบบฟรีๆซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรพยายามหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง ท่ามกลางข่าวร้ายก็ยังมีข่าวรายงานอีกว่าเรอัลมาดริด ยอดทีมจากสเปนกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและถูกยกให้เป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวกองหลังในวัย 26 ปีรายนี้ไปสมความแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลแสดงเห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกและตกใจและมีแผนสำรองเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยมีรายงานข่าวเชื่อมโยงกับมาร์คเกฮีกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษและกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซซึ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยคาดว่าหงแดงจะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวแข้งในวัย 24 ปีเข้ามาเป็นตัวแต่ตัวแทนซึ่งเกฮีเองก็ต้องการการันตีโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหากย้ายทีมซึ่งเป็นสิ่งที่เขาจะได้รับอย่างแน่นอนหากโกนาเต้ย้ายออกจากทีมไป แม้การเสียโกนาเต้จะเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับแต่ก็เป็นการตอกย้ำปรัชญาของสโมสรที่พร้อมที่จะปล่อยผู้เล่นที่ไม่มีความมุ่งมั่นเต็มร้อยออกจากทีมบทสรุปของมหากาพย์แนวรับครั้งนี้จะเป็นอย่างไรแฟนบอลต้องติดตามกันอย่างไม่กระพริบตานะครับ Breaking News หงแดงจ่อปิดดีลฟ้าผ่าคว้ามาร์เกฮีประกันหลังพาเลซ ซึ่งเหลือสัญญาปีสุดท้ายต้องบีบให้ย้ายทีม จ่อปิดดีล ลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงเต็มทีในการคว้าตัวมาร์เกฮีเสริมแนวรับ ตลาดการสแกนนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับร้อนระอุขึ้นมาทันทีมีรายงานข่าวพิเศษระบุว่าหงแดงใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงแบบเต็มทีในการคว้าตัวมาร์เกฮีประกันหลังตัวแกร่งทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซมาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับคาดว่าดีลประวัติศาสตร์นี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า แหล่งข่าววงในเปิดเผยนะครับว่าความสนใจของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเป้าหมายที่ทีมไล่ล่ามาอย่างต่อเนื่องโดยมีการพูดคุยกับตัวแทนของเกฮีตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งมีการตอกย้ำว่าประกันหลังวัย 24 ปีรายนี้คือเป้าหมายหลักในการปรับทัพแผงหลังของทีม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้สูงคือสถานการณ์ด้านสัญญาของเกฮีที่กำลังจะหมดลงในอีก 12 เดือนข้างหน้าซึ่งเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นให้คริสตัลพาเลซต้องตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกจากทีมในตลาดรอบนี้ดีกว่าที่จะเสี่ยงเสียผู้เล่นคนสำคัญไปแบบไม่ได้อะไรเลยในปีหน้า การย้ายทีมของมาร์เกฮีจะเป็นการยกระดับแนวรับของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยโดยฝีเท้าที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในเวทีพรีเมียร์ลีกเขาถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็มและสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างอาร์เนอ สล็อต เรียกได้ว่าแฟนบอลหงแดงเตรียมรอรับข่าวดีได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอะไรที่ลงตัวนะฮะถ้าหากโกนาเต้ย้ายทีมแล้วเกเฮียก็เป็นตัวแทนนะครับเข้ามาเสียบแทนพอดิบพอดีนะฮะก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะปิดดีลกันได้สำเร็จ ในตอนไหนนะฮะ ก็รายงานจากสื่อหลายสำนักที่ตรงกันเลยนะฮะว่าลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีล มาร์เกฮีนะฮะตลาดซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลของพวกเราสุดๆไปเลย ด่วนระเบิดลงแอนฟิลด์ ดิอาซสุดทนงัดข้อนลิเวอร์พูลรู้สึกถูกผิดสัญญายื่นคำขาดสัญญาใหม่หรือย้ายทีม แตกหักลุยดิอาซและทีมงานไม่พอใจท่าทีของลิเวอร์พูลอย่างรุนแรง สถานการณ์ในถิ่นแอนฟิลด์ร้อนระอุขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อ เป๊ปเซียร่านักข่าวชื่อดังชาวโคลัมเบีย ผู้มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักเตะได้ออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่โดยยืนยันว่าณเวลานี้ลุยดิอาซเอเย่นต์ส่วนตัวและคนใกล้ชิดต่างก็กำลังไม่พอใจอย่างมากกับท่าทีของสโมสรลิเวอร์พูล จนนั้นเนี่ยสำคัญก็มาจากความรู้สึกว่าสโมสรได้ผิดสัญญากับพวกเขาอีกครั้งตามการรายงานระบุว่าความสนใจของลิเวอร์พูลในการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่กับปีกทีมชาติโคลัมเบียในวัย 28 ปีได้จางหายไปอย่างน่าประหลาดใจทำให้ความทุ่มเทอย่างหนักของเขาตลอดมากลับไม่ได้รับการการันตีอนาคตระยะยาวในถิ่นแอนฟิลด์อีกต่อไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เกิดสถานการณ์เช่นนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดกับดีอาร์ตกล่าวซึ่งยิ่งเพิ่มความหงุดหงิดและความไม่พอใจกับตัวนักเตะและครอบครัวเป็นอย่างมากณจุดนี้ดีอาร์ตได้ยื่นคำขาดที่ชัดเจนไปยังสโมสรแล้วว่าเขาต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตนเองโดยด่วนหากลิเวอร์พูลยังคงต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไป เขาต้องได้รับสัญญาฉบับใหม่ที่ดีกว่าเดิมเพื่อสะท้อนถึงคุณค่าและความสำคัญของเขาแต่หากไม่เป็นเช่นนั้นเขาก็ต้องการย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ งานนี้บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลและกุนซือใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตต้องเจอโจทย์ใหญ่ให้ขบคิดว่าจะจัดการกับอนาคตของสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมชาติโคลอมเบียรายนี้อย่างไรติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะฮะ ย้ายแน่เดอะค็อปตาดีเห็นน้องนุ่นเซ็นชื่อส่งท้ายก่อนลาหงแดง ดาวิด นูเยสนะครับก็น่าฟอร์มฝืดของลิเวอร์พูลจุดประเด็นเรื่องการย้ายออกจากแอนฟิลด์ครั้งหลังบรรดาสาวกเดอะค็อปในโลกออนไลน์ตีความถึงสัญญาณบางอย่างในห้องแต่งตัวซึ่งอาจบ่งบอกได้ว่าเส้นทางของแข้งรายนี้ที่แอนฟิลด์ใกล้สิ้นสุดลงแล้ว หัวหอกชาวอุรุกวัยในวัย 26 ปีนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับความนิยมจากแฟนๆมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในบางเกมแต่ผลงานโดยรวมตลอดระยะเวลา 3 ปีกับลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นไปตามที่หลายคนคาดหมายเอาไว้ จนนำไปสู่โอกาสการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลแสดงออกอย่างชัดเจนว่านูนเยสไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมและเตรียมที่จะหากองหน้าหมายเลข 9 คนใหม่เข้ามาทดแทนโดยมีเป้าหมายหลักคืออเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานูนเยสก็ตกเป็นข่าวว่าได้ตอบรับข้อเสนอของนาโปลีไปแล้วโดยล่าสุดคริสบัคคอมนะครับจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าทีมแชมป์กัลโช่เซเรียอิตาลีกำลังเตรียมข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ลิเวอร์พูลพิจารณาและมีการคาดการณ์ถึงค่าตัวของหอกจอมโหดจะอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์ ตอนด้านฟาบิซิโอ โรมาโนผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมได้กล่าวไว้ว่าข้อเสนอเบื้องต้นของนาโปลีอยู่ที่ราว 65 ล้านยูโรหรือ 55.4 ล้านปอนด์และตอนนี้ทางพลพรรคอัสซูล่ากำลังหาบทสรุปและข้อตกลงในภาพรวมทั้งหมดกับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ตาไวอาจสังเกตเห็นสัญญาณบางอย่างจากภาพในห้องแต่งตัวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาระหว่างการเปิดตัวมิลอส เคอร์เกสแบ็กซ้ายที่ย้ายมาจากบอร์นมัธโดยมีการจับภาพลายเซ็นของนูนเยสหลังเสื้อของเจ้าตัวที่แขวนอยู่บนล็อกเกอร์ขณะที่เสื้อของผู้เล่นคนอื่นเช่นโดมินิกโซบอสไลหรือลุยดิอาร์ตกลับไม่มีลายเซ็นใดๆทั้งสิ้นภาพดังกล่าวนะฮะจึงทำให้เกิดการคาดการณ์กันว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของวิดีโออำลาหรืออาจเป็นประเพณีบางอย่างที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลทำเมื่อเตรียมย้ายออกจากทีมโดยเรื่องนี้ส่งผลให้แฟนบอลหงแดงแชร์ความคิดเห็นบน X Twitter ถึงความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่หลายคนเชื่อว่าเส้นทางของนูนเยสดูเหมือนจะถึงจุดสิ้นสุดลงแล้ว คอนเฟิร์มสวนกระแสนะครับเอนโดทำเซอร์ไพรส์ประกาศลั่นขอสู้ต่อท้าชิงตำแหน่งในแอนฟิลด์เซอร์ไพรส์ใหญ่ตามการข่าวลือนักเตะย้ายออกวาตารุเอนโดตัดสินใจอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ ตามการกระแสข่าวการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับที่มีนักเตะหลายรายเตรียมโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ข่าวดีที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นเมื่อวาตารุเอนโดกองกลางซามูไรบลูขวัญใจเดอะค็อปได้ตัดสินใจสวนกระแสข่าวลือทั้งหมดประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจะขออยู่สู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงภายในทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า แม้ว่าในฤดูกาล 2024-2025 ที่ผ่านมานะครับเอนโดในวัย 32 ปีจะได้โอกาสลงสนามไม่มากนักภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตแต่ทุกครั้งที่เขาถูกส่งลงมาโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเพื่อปิดเกมเขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงคลาสและประสบการณ์ที่ล้ำค่าเสมอโดยสถานการณ์ดังกล่าวหลายฝ่ายจึงเชื่อว่าเขาอาจเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะย้ายออกไปเพื่อโอกาสลงสนามที่สม่ำเสมอนะครับ แต่ล่าสุดเดวิดเลียนนะครับนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันข่าวนี้ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผ่านสปอร์ตโมหลังจากได้พูดคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดของนักเตะ ผมได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดวาตารุเอนโดและผมไม่คิดว่าเขาจะไปไหนเลยลินกล่าว ผมคิดว่าเขาตั้งใจที่จะอยู่ต่อซึ่งบอกตามตรงว่าผมเองก็คาดไม่ถึงผมนึกว่าเขาจะย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเขามีความสุขกับที่นี่มากเขาต้องการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งในฤดูกาลหน้าและไม่ยอมแพ้ต่อความฝันในการเล่นให้กับลิเวอร์พูล การตัดสินใจที่แสดงถึงหัวใจนักสู้ของเอนโดถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับสโมสรในขณะที่ทีมกำลังเปลี่ยนแปลงและเสียผู้เล่นบางส่วนไปการมีนักเตะที่มีประสบการณ์สูงมีความเป็นมืออาชีพไม่เคยสร้างปัญหาและพร้อมเป็นกำลังเสริมชั้นยอดอยู่กับทีมต่อไปถือเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่อาร์เนอ สล็อตต้องการ การตัดสินใจของเอนโดในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนข่าวดีที่มอบความอบอุ่นใจให้กับแฟนๆท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในถิ่นแอนฟิลด์นะฮะ ลาลิเวอร์พูลไปไหนบอลเปิดราคาทีมใหม่ฮาวิเอเลียตตัวเต็งทีมใหม่ฮาวิเอเลียตนะครับอาจอำลาลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มเด่นในยูโร U21 ปีขณะที่เบ็ด365เปิดราคาให้ไบรตันเต็งคว้าตัวเหนือฟูลแลมดอร์ทมุนด์นิวคาสเซิลและวิลล่าในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ 2025 ฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลได้ระเบิดฟอร์มเทพยิงคนเดียว2ลูกช่วยทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีเฉือนชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีบุดหวิด 2-1 ในการทำศึกยูโร 2025 U21 ปีเมื่อวันพุธที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เอเลียตในวัย 22 ปีตกเป็นข่าวว่าอาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้หลังลิเวอร์พูลทุ่มเงินดึงตัวฟลอเรนเวียตกองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมนีมาเสริมทัพ ขณะที่ไบรตันพร้อมจ่ายถึง 40 ล้านปอนด์ประมาณ 1,760 ล้านบาทให้กับลิเวอร์พูลเพื่อดึงตัวเอเลียตไปร่วมทีมส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าก็มีข่าวสนใจอยู่เหมือนกัน ทางด้านเบ็ด365 บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษเปิดราคาให้ไบรตันเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเอเลียตโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 5-4 คือแทง 4 จ่าย 5 ไม่รวมทุนนะครับ อัตราต่อรองทีมใหม่ของเอเลียตในฤดูกาลหน้ามีดังนี้เต็ง1ไบรตัน 5-4 เต็ง2อยู่ลิเวอร์พูลต่อ 3-1 เต็ง3ฟูลแลม 9-2 เต็ง4นิวคาสเซิล 9-1 เต็ง5เลเวอร์คูเซ่น 10-1 เต็ง6วูฟแฮมตัน 14-1 เต็ง7สเปอร์ 16-1 นะครับ เพื่อนซีเวียดเผยเบื้องหลังฟิมปงมีส่วนสำคัญให้ย้ายมาหงแดงฟอเรนเวียดนะครับเพลย์เมเกอร์คนใหม่ของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยว่าเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาชาวดัตช์ของหงแดงมีบทบาทสำคัญต่อการตัดสินใจย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเล่นในแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวที่กลายเป็นสถิติสโมสรนะครับ จอมทัพทีมชาติเยอรมนีในวัย 22 ปีรายนี้ได้กลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลหลังจากย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นมาด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์โดยการนั้นนี้เวียดก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับฟิมปงที่ทัพห้างขายยามาหลายปีและช่วยพาทีมประสบความสำเร็จมากมายในการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Foreign Viet Sightseeing Day บนช่อง YouTube Channel ของลิเวอร์พูลมิดฟิลด์อินซิเล็กเยอรมันได้ระบุว่าฟิมปงมีส่วนช่วยอย่างมากในการสนับสนุนแนวคิดการย้ายทีมครั้งนี้โดยกล่าวว่าผมได้พบกับเขาในช่วงวันหยุดแล้วเราคุยกันเยอะมากในช่วงท้ายฤดูกาลด้วยเขาเป็นเพื่อนที่ดีและเขาบอกผมให้มาอยู่ด้วยกันที่ลิเวอร์พูลดังนั้นผมจึงมีความสุขมากที่เราได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เจเรมี่ฝึกภาษาอังกฤษให้กับผมนิดหน่อยเพราะเขานั่งข้างผมในห้องแต่งตัวที่เลเวอร์คูเซ่นและตอนที่ผมกลับมาจากโรงเรียนซึ่งผมตอนนั้นยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ขณะเดียวกันน่าสนใจอย่างยิ่งที่จะได้เห็นว่าเวียตจะทำผลงานได้ดีเพียงใดกับลิเวอร์พูลโดยหลายคนมองว่าเขาอาจมีอิทธิพลกับทีมคล้ายกับ2ซูเปอร์สตาร์อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิล ฟันไดค์ เวียตถือเป็นหนึ่งในกองกลางชั้นนำระดับโลกซึ่งความสามารถของเจ้าตัวก็ไม่ได้โดดเด่นแค่การครอบครองบอลเท่านั้นแต่เขายังมีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดหลังยิงไปถึง 122 ประตูจากการลงสนาม 197 เกมให้กับเลเวอร์คูเซ่นรวมทั้งยังมีทักษะในการเพรสซิ่งที่ยอดเยี่ยมเมื่อทีมต้องเล่นเกมรับ ในส่วนของฟิมปงแม้จะไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับการมาของเวียตแต่เขาก็น่าจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญอีกคนหนึ่งโดยตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแข้งชาวดัตช์ในวัย 24 ปีแสดงถึงบุคลิกอันโดดเด่นและสไตล์การเล่นเกมรุกจากตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งช่วยเพิ่มมิติการเล่นให้กับทีมพร้อมเติมเต็มช่องว่างที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนทิ้งเอาไว้ ยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นของลิเวอร์พูลกำลังเริ่มต้นขึ้นภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อต และทั้งเวียตและฟิมปงดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในฤดูกาลหน้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 27 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ